สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา และคุณต่ายอรทัยนะครับ ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีภาพบรรยากาศความน่ารักของสองสาวศิลปิน ที่วัดอินเทพมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ในงานเมื่อคืน เอฟ ซี ทางเชียงใหม่มาให้กำลังใจเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ และจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องแอ้มถ่ายรูปคู่กับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ความน่ารักของสองสาวเริ่มตั้งแต่ขึ้นเครื่องบิน และไปเจอกันบนเครื่องอีกต่างหากนะครับ
เย้ ใครเนี่ย <laughs> วันนี้ไปงานเดียวกันกับน้องแอ้มชลธิชานะคะ
และจะมีภาพจากงานนมัสการพระธาตุนาดูนที่จังหวัดมหาสารคาม มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมทั้งหมด ของ งานล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชา และคิวงานต่อไปนะครับ ของน้องแอ้มในวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานวัดเทพนรรัตน์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ในงานนี้นะครับจะเป็นงานนมัสการปิดทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลวงพ่ออู่เงิน หลวงพ่อแจม ในงานนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้พบกับศิลปินมากมายเลยทีเดียว อาทิเช่น น้องแอ้ม ชลธิชา เปาวลี พรพิมล แพรวพราว แสงทอง ไผ่พงศธร และนกน้อยเสียงอีสานนะครับ งานนี้นะครับชมฟรีตลอดทั้งงานเลยนะครับ โดยงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยศิลปินแต่ละท่านนะครับจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันนะครับ งานนี้นะครับ เอฟ ซี ตัวจริงของศิลปินท่านใดอยู่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ